คิวมินเมยแฟมิลี่
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดี วันนี้อยู่กับช่อง
คิวมินเมยแฟมิลี่
คิว วันนี้พ่อกับแม่มีเซอร์ไพรส์คิวนะคะ คิวมิ้นตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้น
ไม่บอกนะคะว่าอะไร
ไม่ได้อยู่นี่นะ
อันนี้เพิ่งเริ่มเรียน
ไม่ไม่ใช่อันนี้นะ
ไม่ใช่อันนั้นนะ
เออ
ไม่ใช่อันนั้นนะมามามาดู
เอออะ
มาดู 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 มาดู
ยิ้มแบบนี้น่าจะมีความสุข
น่าจะมีความสุขคิวมาดูทางนี้
หาทางไหน
วันนี้ ทางไหนพ่อ ทางไหนทางไหนมาดูมาดู
ข้างหน้าข้างหน้า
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 แต่ไม่ได้เปิดประตู
ข้างหน้า
เอา
ข้างหน้าข้างหน้า พ่อไปเปิดประตูก่อน
เดี๋ยวพ่อไปเปิดประตูก่อน
หยุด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 
หยุดก่อน
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนตื่นเต้นคิดว่าเป็นอะไร
ตื่นเต้น ของเล่น
คิวคิวคิดว่าเป็นอะไร
อะไรคนชอบ
เลโก้มิ้นคิดว่าเป็นอะไร
เอ่มที่ทึบไม่รู้แต่แต่ว่าเป็นของเล่นผู้หญิง
ไม่รู้ ของเล่นผู้หญิงเมยคิดว่าเป็นอะไร
ขันดิน
เดี๋ยวของเย็นเอาเมยก็ว่าของเย็นอ่ะไปดูเฮ้ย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 หยุดหยุดหยุดว้าวอะไรเนี่ย
กับคุณเจ้าไฟฟ้า
ใช่ไหม
ใช่เออ
มันคืออะไรคะ
แม่จะกลัว
ว้าว
เดี๋ยวป้าจ้า
โอ้ คืออะไรเนี่ย
คุณเจ้าไฟฟ้า
ชอบไหมคิว
ครับ
เออ ได้อะไรเนี่ยพ่อซื้อให้
บัวครับ
ขอบคุณครับหรือยัง
ครับ
พ่อพ่อพ่อ
ไปเดี๋ยวพาไปขี่
อุ้ยเสร็จแล้ว
พาไปซิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
อือมีไฟด้วย
เดี๋ยวพ่อต่อก่อนนะ
ไป โอเค อ่า อันนี้คือ พี่คิวลองขับสตึก
อยู่ก่อน
โอ้ ย
จักรยานไฟฟ้าครั้งแรก เอามือแย่งขับแล้วนะลูก
ครับ
มันคือเด็ก
ขับไปทางโน้น
อ่ามา เอาขาตั้งขึ้นก่อนลูก
ขึ้นแล้วไป
เอาโอเคมาหมุนเดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้ลูกเดี๋ยวมาทางนี้ อ่าโอเค โอ้โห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 ตรงตรงๆลูกตรงตรงๆ <laughs> ว้าว มาลูกมาโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นช้าช้าๆปล่อยเบรกเบรกเบรกด้วยลูกเบรกด้วย <laughs> เอาปล่อยมือปล่อยมือลูกอย่าบิดอย่าบิด
กูปิดช่องให้น้อง
อืมบิดโชว์ให้น้อง
ป้าจอน
มาน้องเมยออกมาค่ะ ให้มิ้นดูซิไหนลองมิ้นมิ้นลองขับครั้งแรกดูสิ
อีโอ
โอเคโอเค เดี๋ยวแม่พาขับค่ะ ไปเลย ไป มิ้นช้าๆป่ะลูก
ไม่ไปเลย
อืม เออจ๋าลูกจ๋าเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ ดูพี่มิ้นก่อนค่ะ
ตรงนี้
เป็นไงลูกขับรู้สึกยังไงครับ
ดีมากค่ะอันนี้มันข่าวหรือว่าว่า YouTube
โอ้ มาแล้ว อ่า ไป ช้าๆนะลูกไม่ต้องเร่งก็ได้ ไม่ต้องเร็วก็ได้ลูกบิดไปเลย
ช้าแล้วเหมือนกับคิวอ่ะที่คิวไม่ช้า
อ่าไป อันนี้น้องมือนั่งด้วยมิ้น
ปิดช้ามันก็ทรงตัวได้นะมินปิดไว้มันทรงตัวได้มิน
อืม โอ้ให้ย่าเอาไปตลาด <laughs> บิดบิดมาบิดมา
เอากลับบ้าน
อ่ามาลูกมา
ไม่อยากลงอ่ะมาทางนี้ มา
โอเค โอเค อ้าว อีกรอบ ตอนนี้เริ่มคล่องแล้วครับ โอ้โห ขับขึ้นบนบ้านได้แล้ว เป็นยังไงคิวลูกสนุกไหม สนุกไหมลูก ชอบไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye พี่คิว bye bye เพื่อนๆหน่อย พี่คิว bye bye ไม่ได้มัวแต่จับน้อง bye bye